สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแฟนคลับ NY เขินตัวบิดณเดชน์ตอบชัดแต่งญาญ่าเมื่อไหร่ทำเอาแฟนคลับ NY ของพระเอกสุดฮอตณเดชน์คูกิมิยะและนางเอกสาวยาย่าอุรัสยาเขินตัวบิดไปเลยทีเดียวหลังณเดชน์ไลฟ์ร้องเพลงและพูดคุยกับแฟนคลับเปิดโอกาสให้แฟนๆถามคำถามที่อยากรู้ผ่านทาง Facebook Live ณเราและมีตัวแทนแฟนคลับรายหนึ่งยิงคำถามรัวๆเกี่ยวกับสาวยาย่าพร้อมคำถามเด็ดที่หลายคนอยากรู้ว่าเมื่อไหร่แต่งโดยแฟนคลับคนดังกล่าวยิงคำถามแทนใจหลายคนไปตรงๆว่าพี่แบร์แต่งเมื่อไหร่คะด้านณเดชน์ก็ยิ้มเขินก่อนจะตอบกลับไปว่าเป็นคำถามที่โอ้โห ตอบได้แต่โอ้โหซึ่งลากเสียงยาวมากเดี๋ยวบอกเลยถ้าพร้อมเดี๋ยวบอกเลยโอเคไหมนอกจากนี้แฟนคลับคนดังกล่าวยังยิงคำถามชวนฟินเพิ่มเติมว่าเวลาคิดถึงแฟนทำยังไงซึ่งณเดชน์ก็ตอบกลับตรงๆว่าเวลาคิดถึงแฟนก็บอกเขาเลยครับไม่เก็บไว้คนเดียวเพราะเก็บไว้ยิ่งจะทำให้คิดถึงมากกว่าเดิมเราต้องหาทางถ่ายทอดความรู้สึกนั้นออกไปไม่ทางใดก็ทางหนึ่งพร้อมทั้งยังแนะนำแฟนคลับว่าถ้าคิดถึงใครก็บอกเขาให้รู้บอกทางไหนก็ได้จากนั้นแฟนคลับคนเดิมได้ถามต่อว่าแต่งเพลงให้ยาย่ามาร้องด้วยไหมณเดชน์ก็ตอบให้ชื่นใจว่าแต่งไว้แล้วสำหรับเพลงที่จะขอความกรุณาให้พี่ย่ามา featuring ในเพลงด้วยเป็นเพลงที่แต่งเองจริงๆในปีหน้าน่าจะได้ฟังกันตอนนี้อยู่ในกระบวนการตกแต่งเรียบเรียงรอฟังครับปิดท้ายด้วยคำถามชวนให้ยิ้มตามว่าอยากให้ลงรูปกับยาย่าบ่อยๆฝั่งณเดชน์ก็ตอบกลับด้วยความจริงใจว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงรูปด้วยกันบ่อยๆช่วงเวลานี้ด้วยแหละเขาก็ทำงานพี่ย่าทำงานหนักมากไปต่างจังหวัดด้วยช่วงนี้เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกันไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเท่าไหร่เดี๋ยวถ้ามีรูปน่ารักน่ารักจะโพสให้นะจ๊ะขณะที่แฟนคลับคนอื่นๆต่างก็ชื่นชมแฟนคลับรายดังกล่าวที่ถามคำถามได้ตรงใจถามคำถามได้น่ารักพร้อมยกตำแหน่งตัวแทนหมู่บ้านให้ไปเลยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ